แคบหมูไร้มันนะ ต้มสัก 10-20 นาทีพอแล้วนะครับ แล้วก็ปิดแก๊ส ครับผม เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ ต้มเสร็จแล้วก็มาหั่นนะครับ หั่นเสร็จแล้วนะครับ ใส่รสดีนะครับ รสดี 1 ช้อน 2 ช้อนครับ เกลือครึ่งหนึ่งครับ ชูรสนะครับ คนเข้ากันเลยครับผม แล้วมาตากแดดครับ นี่ครับผม ได้แล้ว ตากแห้ง 2 มื้อนะครับ จะได้หนังหมูแห้งๆนี่นะครับ เอามาทอดแล้วครับอันนี้ เกียดเลย ใส่น้ำมัน เทลงเลยนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ รอบแรกไฟอ่อน นี่ครับ เอาขึ้นมาพักไว้ครับ เอาพักไว้ก่อนครับ ทอดอีกรอบหนึ่ง ทอดอีกรอบหนึ่งครับ มันสิกรอบเบิดเลยบัด ใส่เลยครับ มาครับผม แคบหมู เรียบร้อยแล้วครับ ตาก2แดดครับ2มื้อ ทอดก็ทอด2เที่ยนะครับ ทอด2รอบนะครับมันสิกรอบ กรอบเบิดทุกเส้นเลยครับ บ่ต้องห่วงครับ
<laughs> ถาม
อันต้องกินกับตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งน้ำพริกไปฮะ น้ำ บ่ไหม้เด้ครับ ไฟกลางถึงแรงนะครับ บ่ต้องย้านมันไหม้นะครับบ่ไหม้นะครับเนี่ย บางกรอบกรอบสุดยอดครับ เฮ็ดไว้กินอยู่บ้านนะครับตำบักหุ่งว้ายเข้ากันมัก คลิปนี้ก็มาบอกวิธีเฮ็ดแคบหมูนะครับ เฮ็ดกินอยู่บ้าน สไตล์บ้านๆนะครับง่ายๆครับผม คลิปนี้ก็ ขอฝากเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับผมครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>